ผีเฝ้าไร่ สัมผัสสยอง เรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนที่ผมกำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่สวยๆเอาไว้สำหรับทำรีสอร์ท ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่ดีๆก็มักจะมีราคาสูงตามไปด้วย ในขณะที่ผมแชร์โพสต์ประกาศหาที่ดินออกไป เพื่อนของผมมันก็ทัก message เข้ามาพร้อมกับบอกว่า มันมีที่ดินหลายแปลงที่อยู่ติดกันเป็นแปลงใหญ่ อยู่แถวแถวจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน เป็นที่ดินของปู่มันที่มันอยากจะขายให้ ผมไล่ดูรูปที่ดินที่มันส่งมาให้ทีละภาพ มันเป็นไร่ข้าวโพดกว้างสุดลูกหูลูกตา ที่อยู่ลึกห่างออกไปจากตัวเมือง บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ ในหัวของผมคิดวางแผนการจัดสรรไปตามรูปแต่ละรูปว่า ตรงนี้จะขุดบ่อ ตรงนี้จะสร้างเรือนพัก ตรงนี้จัดเป็นสวน กี่ล้านวะเพื่อน ผมเอ่ยถามออกไปอย่างคุ้นเคย เพื่อนของผมอ้ำอึ้งอยู่พักใหญ่ ก่อนที่มันจะตอบ กูขายให้มึง1.2 ล้านก็แล้วกันว่ะ มันพูดเสียงออมแอม ที่กว้างขนาดนี้ถ้าซื้อขายกันจริงๆก็น่าจะไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาท แต่มันมาขายให้ผมแค่ล้านเดียว ล้านเดียวเนี่ยนะ ในขณะที่ผมกำลังงงอยู่ มันก็พูดขึ้นว่า หรือมึงว่าแพงไป งั้นกูให้เลขกลมๆแค่ล้านเดียวก็ได้ ช่วยกูเถอะกูอยากขาย มันพูดเสียงอ่อยๆทำไมมึงขายถูกจังวะหรือว่าที่ตรงนั้นมันมีผี ผมหัวเราะ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะไม่ขำด้วย เฮ้ย มีผีจริงดิ มันถอนหายใจ เออ มีจริงอย่างที่มึงคิดนั่นแหละ กูไม่กลัวผีหรอกแต่ราคานี้โคตรถูกเลยนะ กูให้มึงมากกว่านี้ได้นะเพื่อน เอาเป็นว่ามึงมาดูที่ก่อนก็แล้วกัน เช้าวันต่อมา ผมกับเพื่อนได้ขับรถเพื่อไปดูที่ตรงที่มันบอกจะขายให้ ทางมันแยกออกมาจากตัวเมืองเป็นทางลูกรังสายเล็กๆขนาดพอดีรถสวน เด็กๆปั่นจักรยานฝุ่นดินฟุ้งไปหมดจนหัวแดง ซึ่งพอขับไปได้สักพักก็จะเจอกับหมู่บ้านเล็กๆที่ขึ้นป้ายเอาไว้ว่า คุ้มบางก่อ พวกเราต้องขับรถตัดผ่านกลางหมู่บ้าน แยกออกไปตามทางลูกรังอีกเกือบ4 กิโลเมตรกว่าจะไปถึงที่ดินตรงที่เพื่อนมันบอกขาย กว่าผมจะมาถึงที่นี่ก็เล่นเอาบ่ายแก่ๆมันชวนให้แวะไปพักที่เรือนหลังเก่าของปู่มันก่อน แล้วค่อยแวะไปดูที่ เรือนที่มันว่าเป็นเรือนไทยโบราณ ซึ่งมันยกให้ป้ายงกับสามีคอยดูแล และให้อยู่อาศัยไปด้วย เพราะแกเองก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามา ป้ายงแกจัดแจงยกสำรับกับข้าวมาให้พวกเรานั่งกินกันที่ชานบ้าน แล้วก็ขอตัวออกไปทำไร่ของแกตามประสา ล้านหนึ่งที่มึงว่า รวมเรือนไทยตรงนี้ด้วยหรือเปล่าวะ ผมแกล้งหยอกเพื่อน ถ้าจะเอาเรือนไทยตรงนี้ด้วยกูคิดมึงเพิ่ม12 ล้านละกัน มันหัวเราะยังชอบใจ เอากูนึกว่าแถมให้ ไม่แถมโว้ย ขายแค่ที่ตรงโน้น มันชี้ไปยังไร่ข้าวโพดที่อยู่สุดสายตา เดี๋ยวกูพาไปดู หลังจากกินข้าวกันเสร็จผมก็ตามมันไปดูที่ที่มันว่ามีผี ซึ่งมันก็เป็นไร่ข้าวโพดธรรมดา ดูไม่ได้ต่างจากทั่วไป เพียงแต่ว่า ตรงทางเข้าไร่จะมีศาลเพียงตาตั้งอยู่ เป็นศาลไม้เก่าๆโทรมๆที่ไม่ได้รับการดูแล ไม่มีแม้แต่ข้าวปลาอาหารหรือธูปสักดอก ส่วนตรงท้ายไร่ก็มีศาลแบบเดียวกันนี้อยู่อีกหลังหนึ่ง เอาเข้าจริงๆนอกจากศาลเพียงตาที่ดูน่ากลัวแล้ว ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรให้ผมกลัวได้เลยสักอย่าง ในหัวของผมคิดไปว่า ถ้าซื้อที่เมื่อไหร่ก็คงทำศาลให้ใหญ่ๆดีๆ เชิญพระมาทำบุญให้เรียบร้อยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มันคือศาลอะไรวะ ศาลผีเหรอ ผมถามมัน ขณะที่มองดูสภาพศาลที่จะพังแหล่มิพังแหล่ ศาลเปล่าๆตั้งไปอย่างนั้นแหละ จะได้รู้ว่าผีมันอยู่ตรงไหน ผมลองเดินดูไร่ข้าวโพด ซึ่งป้ายงที่เรือนไทยนี่แหละเป็นคนปลูกมาตั้งแต่รุ่นปู่ ตอนดูจากที่ไกลๆมันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่พอเข้ามาใกล้ เลยได้รู้ว่า มันสูงเลยหัวผมไปอีก ไม่แปลกใจ ที่ในหนังฝรั่งชอบทำเกี่ยวกับการวิ่งไล่ล่าฆาตกรในไร่ข้าวโพด เพราะถ้าเดินเข้าไปจริงๆด้วยความสูงของมัน แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทิศไหนเป็นทิศไหน ผมกับเพื่อนเดินเข้ามาสำรวจกันลึกพอดู เรากลับกันหรือยัง เพื่อนผมร้องทัก เพราะเห็นว่าเริ่มเย็นแล้ว และบรรยากาศก็เริ่มครึ้มลงทุกที เออ กลับก็กลับ ผมพยักหน้ารับคำเพราะเดี๋ยวต้องขับรถเข้าเมืองอีกไกล ตอนที่เดินลึกเข้ามาในไร่ ผมใช้เวลาประมาณไม่น่าจะเกิน10 นาที แต่ในตอนนี้ ผมพยายามเดินออกทางเดิมมาเกือบ20 นาทีแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงทางออกเสียที เมื่อเพื่อนของผมมองดูฟ้าที่เริ่มมืดลงเรื่อยๆ มันก็เริ่มที่จะน่าเสีย เราต้องรีบออกไป เราอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนไม่ได้ ใบหน้าของเพื่อนผมซีดลงอย่างเห็นได้ชัด มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมได้แต่มองมันที่กำลังมองซ้ายมองขวาเพื่อหาทางออก มันลุกลี้ลุกลนจนผิดสังเกต ซึ่งพอได้ลองเค้นถามหาสาเหตุอยู่หลายครั้ง มันก็เล่าให้ฟัง ในขณะที่เดินหาทางออกไปด้วย ปู่ของเพื่อนผมแกชื่อเสือ เป็นกำนันของหมู่บ้านแถบนี้ ในยุคสมัยที่กฎหมายยังไม่ค่อยเข้าถึง หมู่บ้านห่างไกลปืนเที่ยง ชื่อของกำนันเสือเล่าลือกันว่าเป็นคนดุ โจรผู้ร้ายในหมู่บ้านได้ยินชื่อ ก็แทบจะวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน เพราะแกเป็นคนที่ไร้ความปราณี ขึ้นชื่อว่าโจรเจอเป็นยิง แกยิงโจรตายไปหลายศพ แม้แต่ชาวบ้านเองก็ยังกลัวแก และอาจจะกลัวแกมากกว่าโจรเสียด้วยซ้ำแถมกำนันยังร่ำรวยจากทรัพย์สมบัติที่ยึดมาได้จากพวกโจรอีกด้วย มีอยู่วันหนึ่ง ได้มีสามีภรรยาชาวลาวทรง มาขอทำงานกับแกที่บ้าน ซึ่งแกก็รับเอาไว้ เพราะเห็นว่าหน้าตาซื่อๆอีกทั้งภรรยาก็ยังท้องแก่เดินเหินก็ลำบาก คนที่แกรับไว้ คนเป็นสามีชื่อนายเปลือง ส่วนคนเป็นภรรยาชื่อว่ามด ทั้งคู่ช่วยจัดการงานบ้าน ทำความสะอาดทำไร่ทำสวน หยิบจับนั่นนี่ให้แก จนแกรู้สึกรักทั้งคู่เหมือนกับลูก ต่อมาก็มีเหตุให้กำนันเสือต้องออกไปต่างอำเภอ แกเดินทางออกไปตั้งแต่เช้าแต่ดันลืมของไว้ จึงแวะกลับมาที่เรือน ซึ่งแกก็เห็นว่า นายเปลืองกับนางมดกำลังพยายามหอบทรัพย์สินเงินทองของแกใส่ยาม พอเห็นดังนั้น จากความรักความเอ็นดูก็กลายเป็นความแค้น พวกกินบนเรือนขี่รถบนหลังคา พอรู้ตัวว่าได้รับโจรมาเลี้ยง กำนันเสือก็โมโหจนมือสั่น แกหยิบเอาปืนลูกซองคู่ใจขึ้นมาประทับเล็ง สัตว์เปรียงเข้าใส่นายเปลือง แต่ด้วยความที่มือสั่นแกเลยยิงพลาด กระสุนหักสีข้างนายเปลื้องไปนิดเดียว พอนายเปลื้องรู้ตัวก็สะพายย่ามกระโดดลงเรือนวิ่งหนีไปทางไร่ข้าวโพด กำนันเสือหักลำปืนใส่ลูกใหม่ ยิงตามไล่หลังนายเปลืองไปอีกนัดแต่ก็ไม่โดน พอใส่ลูกจะยิงอีกก็มองเห็นหลังไวๆของนายเปลือง วิ่งหายเข้าไปในไร่ข้าวโพดพร้อมกับถุงยาม ที่มีเงินทองของแกอยู่ในนั้นเต็มถุง ด้วยความโมโหที่นายเปลื้องหนีไปได้ กำนันเสือเลยหันมาหานางมด ที่นั่งพนมมือตัวสั่นอยู่ตรงหน้า เธอกลัวจนฉี่ราดน้ำหูน้ำตาไหล ปากพูดร้องขอชีวิตไม่หยุด ใจของกำนันก็คิดไปว่า ถ้ามึงไม่ได้ท้องอยู่คงไม่มานั่งขอชีวิตกูแบบนี้ มึงคงวิ่งหนีตามผัวมึงไปแล้วนะสิ หนีไปพร้อมกับสมบัติของกู ความแค้นทั้งหมดที่ลงกับนายเปลืองไม่ได้ กำนันเสือมาลงกับนางมดเมียของมัน นางมดโดนซ้อม ทั้งเอาด้ามปืนทุบหน้า ทั้งโดนถีบท้อง ทั้งจับมัดขึงโยงกับคือบ้าน แล้วหวดด้วยหวาย หวดจนถึงตาย แต่ความแค้นก็ยังไม่หมด แล้วในตอนนั้นเองที่กำนันเสือตัดสินใจทำเรื่องโหดร้ายกับศพอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด มึงจงมาทำงานใช้หนี้ให้กู เฝ้าไร่กู จนกว่าหนี้เงินทองที่ผัวมึงเอาไปจะหมด กำนันเสือหยิบดาบมาตัดหัวของนางมดขาดออกจากร่าง ไม่พอ ยังเอาดาบคว้านควักเอาเด็กในท้องออกมาด้วย หลังจากนั้นก็ได้จัดการนำศพไปที่ไร่ข้าวโพด เอาหัวนางมดไปฝังไว้ทิศหนึ่งเอาลูกนางมดไปฝังไว้อีกทิศหนึ่ง ส่วนลำตัวเอาไปเผาทิ้งอยู่กลางไร่ ตกกลางคืน ชาวบ้านละแวกนั้นก็โจษจันกันไปทั่วว่า ไร่กำนันเสือตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงเด็กร้องดังมาจากทิศหนึ่ง ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เว้าวอนหาลูกดังมาจากอีกทิศหนึ่ง และร่างของนางมดที่ไม่มีหัว บริเวณท้องมีรอยผ่า ก็จะวิ่งไปมาในไร่ข้าวโพดระหว่างหัวกับลูกของมัน วิ่งไปก็ลากไส้ไปด้วย พอจะไปถึงหัวก็พะวงวิ่งกลับไปหาลูก พอจะถึงลูกก็พะวงวิ่งกลับไปหาหัวมันจะวิ่งกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นทั้งคืน จนได้ยินเสียงแรกของไก่ขัน ทำเอาชาวบ้านต่างพากันย้ายหนีไปหมด เหลือเพียงแต่เรือนของกำนันอยู่หลังเดียว ในตอนที่เพื่อนมันเล่ามาถึงตรงนี้ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว การที่ได้รู้ประวัติของผีเฝ้าไร่ ในขณะที่อยู่กลางไร่ข้าวโพด ก็ทำเอาผมใจไม่สู้ดีนัก เพราะยิ่งฟ้ามันมืดลง บรรยากาศมันก็ยิ่งวังเวงขึ้น สายลมกลางคืนเริ่มพัดโชยมา พัดพาวกลิ่นเน่าเหม็นเหมือนกับซากศพล่องลอยติดมาด้วย ต้นข้าวโพดสั่นไหวไปตามแรง เกิดเสียงดังแสกๆไม่เป็นจังหวะ ส่วนเพื่อนของผมก็จับแขนเสื้อผมเอาไว้แน่น เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ พูดเหมือนง่ายแต่ทำยังไง เพราะในไร่ข้าวโพดตรงไหนมันก็เหมือนกัน พวกเราทั้งคู่เดินคลำทางกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงร้องไห้ดังแว่วมาจากด้านหลัง เสียงร้องไห้ดังมาจากทางด้านหลังที่เป็นท้ายไร่ แปลว่าทางเข้าไร่ต้องอยู่อีกทาง มันพูดเร็วจี มึงแน่ใจใช่ไหมว่าหัวอยู่ท้ายไร่เด็กอยู่ทางเข้า ผมย้ำ กูจำได้คลับคล้ายคลับคลาแต่คิดว่าใช่ มันตอบแบบไม่มั่นใจ แต่ก็ดึงดันให้ผมไปกับมัน ผมซึ่งไม่เคยมาที่นี่ก็ได้แต่เดินตามทางที่มันจูงไป เร็วหน่อยสิวะเดี๋ยวผีมดมันตามมาหรอก พวกเราเดินมาจนถึงศาลร้างเก่าๆ ก็มองเห็นหัวผู้หญิงใบหน้าปูดโปน บวมช้ำตั้งอยู่ด้านในศาล หัวมันร้องไห้หาลูกเสียงแววแผดดังไปทั่ว แต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ทางเข้า มันคือท้ายไร่ต่างหาก เพื่อนของผมถึงกับหน้าเสียเพราะมันดันฟังเสียงร้องไห้สลับกัน เชี่ย ไอเสียงร้องไห้เมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงเด็ก แต่คราวนี้ถูกแน่ วิ่งไปอีกทางเป็นทางที่เราเข้ามา ศาลที่มีเด็กอยู่ตรงนั้น เราทั้งคู่จูงมือกันวิ่งแหวกต้นข้าวโพดไปอีกทาง ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แว่วมาจากข้างหน้า แปลว่าตอนนี้ใกล้จะถึงทางออกแล้ว ซึ่งมันทำให้ผมโล่งใจขึ้นมาเปราะหนึ่ง แต่ยังไม่ทันจะไปถึงศาลเด็ก ตรงหน้าที่เพื่อนแหวกต้นข้าวโพดออกไป ก็ไปเจอเข้ากับร่างคนท้องหัวขาดวิ่งประคองไส้เข้ามาชนอย่างจัง ภาพของมันดูน่าสยดสยองยิ่งกว่าหนังผีที่เคยดูเป็น10 เท่า คอที่ขาดวิน ท้องที่กระเพื่อม มีไส้สะบัดยวบยาบไปมา ทำให้สติของผมขาดผึงตั้งแต่ตอนนั้น พอมารู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว ผมสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นมาก็พบว่า ตัวเองนอนอยู่ในห้องที่เรือนไทย โดยมีเพื่อนนอนอยู่ข้างๆป้ายงกับสามีป้าเข้ามาเจอเราทั้งคู่นอนสลบอยู่ในไร่ ก็เลยช่วยกันหามพวกเรากลับมาที่เรือน นับว่าโชคดีที่ผมสลบไปก่อน เพราะเพื่อนของผมที่มันมีสติอยู่ตอนเจอผีอีมด มันกลัวจนก้าวขาไม่ออก เลยนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างๆผม แล้วได้ยินเสียงฝีเท้าผีอีมด วิ่งผ่านไปผ่านมาทั้งคืน จนมันก็ไม่รู้ว่าตัวมันเองสลบไปตอนไหน เพื่อนมันมาเล่าเรื่องของผีอีมดให้ผมฟังต่อหลังจากนั้นว่า ต่อให้ทำบุญอีมดก็ไม่หายไป เพราะมันเคยให้คนขุดหัวกับเด็กมาเผาประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว แต่มันก็ยังคงวิ่งไปมาอยู่แบบนั้นทุกคืน หัวก็ยังอยู่ เด็กก็ยังอยู่ ทำบุญให้ไปเท่าไหร่มันก็ไม่ไป ผมได้แต่คิดว่า คงเป็นเพราะคำของกำนันเสือปู่ของเพื่อนได้สาปแช่งไว้ ว่าให้อีมดมันอยู่เฝ้าไร่ไป จนกว่าจะใช้หนี้ที่ผัวมันขโมยไปจนหมด ซึ่งถ้ามันอยู่ใช้หนี้จนหมดแล้ว มันก็คงจะไปสู่สุคติของมันเอง แล้วสรุปมึงจะซื้อที่กูไหมวะ ผีมันไปเกิดเมื่อไหร่ มึงค่อยมาบอกขายกูอีกทีก็แล้วกัน กูไม่ไหวจริงๆ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง